ของ GELBOYS ค่ะพี่ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะยังไงบ้างคะ
ดีใจมากเพราะว่า เป็นครั้งแรกที่บอสออกมาเปิดบริษัทในนามลูกี้กับเพื่อนๆซึ่งเป็นเพื่อนๆที่นิเทศจุฬาแล้วก็แบบเพื่อนๆแบบหลายๆคนรวมกันแล้วเราทำกันแบบใช้สัญชาตญาณกันหมดเลยว่าแบบเฮ้ยจริงๆในฐานะที่เราเคยเป็นคนดูเราอยากเราอยากทำแบบนี้หรือว่าตอนที่เราเราทำฮอร์โมนทำแปลรักอยู่นาดาวมาเราแบบได้ประสบการณ์อะไรอะไรเงี้ยก็ ก็คิดว่าเป็นประสบเปิดประสบการณ์มากมันมีแต่สิ่งที่เราไม่เคยทำอะไรเงี้ยพอมันผลออกมาดีใจนะครับเออ
จริงๆเรื่องนี้มันมีอะไรใหม่ๆเยอะมากเลยอะค่ะตอนที่เริ่มมันมีความกังวลแน่นอนใช่ไหมคะพอถึงตอนนี้แล้วยังไงบ้างไอ้สิ่งที่กังวลนั้นล่ะ
อืมอืม ใช่ใช่จริงๆพอเริ่มต้นอ่ะหนังมันจะมีความแบบคือคือมันจะพูดเรื่องของวัยรุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็ก็กังวลว่าอุ้ยเรื่องของภาษาจะมีใครไม่เข้าใจหรือเปล่าหรือว่าเราให้น้ำหนักกับมันมากไปไหมแบบเราจะต้องให้สัดส่วนยังไงอะไรเงี้ยครับคือจริงๆกังวลหลายอย่างมากรวมถึงแบบในหนังถ้าใครได้ดูกันมันก็จะแบบพอมันมีเนื้อหาที่ตัวละครเล่นปุ๊บมันก็จะมี interface ของโทรศัพท์ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็จะเอ้ย ทุกเออแฟนๆเขาจะดูทันกันไหมอะไรเงี้ยก็จะพยายามเช็คแล้วก็ เอาเขาเรียกอะไรอะคอมเมนต์ทุก อี พี มาแก้ไขนะครับสมมติว่าแบบ อี พี หนึ่ง สองมีคอมเมนต์ละ อี พี ถัดไปเรายังตัดอยู่ก็ยังแก้ไขกันไปเรื่อยๆก็คือพยายามปรับให้ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับอืม
แต่ที่ฮือฮาก็คือ side story ทุกอันเรียกว่าโอ้โหเขาแต่ชาวต่อกันไปอีกเออเป็นความตั้งใจยังไงคะพี่บอส
ครับ เป็นเป็นความตั้งใจเพราะว่าตอนที่เขียนบทอะครับพอสถานะกั๊กใจเรารู้แล้วแหละว่าความสัมพันธ์ที่คนดูต้องลุ้นว่าใครคู่ใครอะจะต้องมีคนที่รู้สึกปวดหัวแน่ๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยฉันอยากรู้คำตอบแล้วว่าใครอะไรเงี้ยก็เลยเกิด side story ที่รู้สึกว่าอยากจะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงแบบชุบชูใจให้กับแฟนๆอะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยถ้าใครได้ดูซีรีส์เรารู้สึกแบบโหมันเข้มข้นมันตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยให้ให้มาดู side story ที่มันจะแบบเต็มไปด้วยความโรแมนติกความน่ารักของตัวละครอะไรเงี้ยครับก็ก็เป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกเลยครับ
แต่หลายคนบอกว่าแบบเหมือนพี่บอสแบบจับเอาเด็กๆทั้งสี่คนมาแล้วดึงเคมีออกมาได้
อืม
ขนาดนี้เลยยังไงคะเคล็ดลับหน่อย
อืม ก็คิดคิดว่าส่วนหนึ่งอ่ะต้องแบบให้ให้กับทางน้องเลยเพราะว่าน้องเป็นคนที่แบบมีบุคลิกที่มีเสน่ห์มาตั้งแต่แบบวันแรกเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งยิ่งตัวบอสเองมาทำซีรีส์ครั้งแรกแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ต้องการหน้าใหม่หมดเลยอ่ะจริงๆสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยอะว่าแบบเป็นเป็นสิ่งที่บอสอ่ะให้ความสำคัญกับเรื่องเคมีฉะนั้นตอน cast อ่ะคือ cast มาแบบหกเจ็ดเดือนเลยครับกว่าจะได้น้องสี่คนนี้มาแบบสมมติเราได้นิวมาเอ้ยนิวเล่นกับใครได้ได้พีเจมาพีเจเล่นกับใครอะไรเงี้ยก็ รู้รู้สึกว่าเคมีเขาดีกันตั้งแต่วันแรกเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอมาถึงวันนี้ก็คือคิดว่าการเวิร์กช็อปการแสดงอะไรต่างๆก็เหมือนพาเขาแบบขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับเออ
อย่างแบบเรื่องเนี้ยมันมีดราม่าหลายๆจุดอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าคือน้องๆแบบไปถึงตรงนั้นได้
อืมอืม อืมอืม
อืม ยังไงคะพอว่าพอได้อ่าน feedback ที่เขาพูดถึงเด็กๆ
อ่า บอกว่าส่วนหนึ่งอ่ะคือพอเรา cast นักแสดงที่ตรงกับบทที่ที่หนึ่งคือตรงกับบทฉะนั้นอ่ะพอมีเรื่องราวอะไรต่างๆที่ตัวละครเขารู้สึกอะไรเงี้ยครับน้องๆเขาก็จะเข้าใจทันทีว่าแบบอ๋อตัวละครเขารู้สึกแบบนี้นะอ๋อ พีเจเล่นเป็นบ้าบิ่นก็คืออ๋อมันมันเป็นแบบนี้นี่เองเหมือนมันจะมีส่วนหนึ่งที่น้องๆเขาสัมผัสความรู้สึกนั้นได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับกับอีกครึ่งหนึ่งคือจริงๆน้องๆเขาก็เต็มที่กับการแบบฝึกซ้อมจริงๆมันมันค่อนข้างฝึกซ้อมระหว่างทางเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าหลายๆอย่างคือเป็นส่วนประกอบที่ทำให้เขาแบบเล่นดีอะไรเงี้ยครับอืม
แต่ว่าก็ระหว่างทางเนี่ยก็หลาย ๆ คนก็แบบแอบกลัวว่าจะเนาะเสียอกเสียใจ
อ่า
เตรียมจะไปเผาที่เผาลานยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็
นั่นคือเราก็ตั้งใจ
ก็ก็คิดคิดว่าพอมันเป็นธีมว่าสถานะกักใจก็เลยแบบเออเราอยากมาดูความสัมพันธ์ของเด็กผู้ชายสี่คนนี้แหละว่าเออถ้ามันจะกักอ่ะมันจะกักกันไปถึงไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะ อี พี นี้จะมีคำตอบว่าเขาจะกักกันไปถึงไหนแล้วบทสรุปของพวกเขาเป็นอะไรแต่ว่ารับประกันได้เลยว่าใครที่ได้ดูและแฟนๆทุกคนอ่ะจะมีความสุขกับตอนจบและอิ่มเอมกับ อี พี สุดท้ายครับ
อ่าก็คือยิ้มได้
ครับ คิดว่ายิ้มได้ครับ
ยิ้มได้ด้วยอ่ะ
คิดว่ายิ้มได้
ก็ไม่ไม่มีใครต้องตามหาตัวพี่บอลใช่ไหม
อาจจะอาจจะมาอยากหาน้องมากกว่า
อ่า
<laughs> เออ
เมื่อกี้พี่บอลบอกแล้วว่าเตรียมว่ามี fan meet แน่นอนเพราะฉะนั้นแต่ว่าไม่มี
ครับ
อี พี พิเศษแล้วจะเป็น fan meet เลย
อืมก็บอกบอกว่าส่วนหนึ่งอ่ะคือแฟนๆเขาชอบให้บัวอยู่กับบ้าบินชอบให้บ้าบินอยู่กับโฟมดชอบให้โฟมดอยู่กับเชียร์เนี่ยก็คิดว่าเราคงจะพัฒนาจากสิ่งที่แฟนๆเขาชอบเนี่ยครับก็พยายามรับ feedback แล้วก็เดี๋ยวคุยกันในทีมอีกทีว่าจริงๆแล้วแบบจริงๆมีคุยไปแล้วแหละว่าแบบอยากจะทำอะไรในต่อไปจริงๆอยากให้แฟนๆติดตามนะครับเพราะว่าจริงๆคำว่า GELBOYS มันยังมีความสนุกรออยู่อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนให้รอติดตาม
fan meet ที่พูดถึงอะค่ะพี่บอสมองไว้ยังไงบ้างเตรียมอะไรยังไงบ้าง
ครับ ก็จริงๆอ่ะยังเออเขาเรียกอะไรอ่ะตอนแรกอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะตัดจัดเร็วขนาดนี้แต่ว่ามีแฟนๆต่างประเทศเขาอยากให้น้องๆไปที่ต่างประเทศกันซึ่งตอนนี้น้องๆเดี๋ยวเตรียมจะไปแฟนมีตต่างประเทศอ่ะห้าถึงหกประเทศครับ
โอ
เออในในช่วงกลางปีมีแฟนๆต่างประเทศรออยู่เยอะเออทางโอ๊ยโทษครับ
้ ช่องวันแต่ช่องวัน
ใช่ใช่จ้างมันจ้างมันโอเค
ช่องวันด้วย
แล้วก็โอเคอ่าหนึ่งสองสามโอเคแล้วก็เอ่อทางต่างประเทศอ่ะเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้างั้นอ่ะจัดที่ไทยก่อนไหมก่อนที่จะแบบออกไปที่ต่างประเทศอ่ะก็เลยว่าโอเคถ้ากลางปีจะขยับขยายไปให้แฟนๆแบบอินเตอร์เขาได้เจอน้อง GELBOYS กันอ่ะนั้นมิถุนายนนี้เราเจอกันเลยสักหนึ่งรอบ
มิถุนาก็คือที่ไทย
ที่ไทยครับ
ก่อนเลย
ที่ไทยเลยครับ
โอ้
ใช่
จัดที่ไหนคะ
ยังยังไม่มีที่แน่ชัดครับเออแต่ว่าก็เตรียมตัวได้เลยนะครับประมาณเดือนมิถุนายนเนี่ยครับก็คือน้อง GELBOYS สี่คนเนี่ยเลยครับ
เมื่อกี้วางมาแล้วว่าแบบมีเพลงกันแทบทุก อี พี น้องทุกคน
อืม
อะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
ยังไงดีคะกับเรื่องเพลงที่จะต่อยอดน้องๆ
อืมอืม คือจุดเริ่มต้นอ่ะด้วยด้วยตัวน้องเองอ่ะมีศักยภาพมากกว่าการแสดงครับเออคือในในวันที่บอสพัฒนาแล้วก็เห็นตัวน้องๆเองอ่ะรู้สึกว่าน้องๆเขามีคุณสมบัติแล้วก็ความสามารถเยอะมาก อย่างไปเนี่ยเป็นเป็นกามิกาเซ่มาก่อนที่แบบเต้นเก่งมาก คือแทบที่จะแบบสอนทุกคนเต้นได้เลยอะไรเงี้ยครับหรือว่าแบบเลออนเขาก็แบบร้องเพลงเพราะมากอย่างเงี้ยก็เลยเป็นเป็นไอเดียแหละครับว่าไหนๆถ้าเราทำ GELBOYS อ่ะเราไม่อยากให้แฟนๆทุกคนเห็นแค่เพียงการแสดง ก็เลยเป็นความตั้งใจเลยครับว่าเอ้ยมาละ อี พี ละตัวละครนั้นเรามีเพลงทุกคนไปเลยละกันอะไรเงี้ยครับก็ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเราอยากให้โปรเจกต์เนี้ยเห็นศักยภาพน้องๆในทุกรูปแบบ แล้วก็คิดว่าในอนาคตอ่ะก็จะเห็นทั้งร้องทั้งเต้นทั้งการแสดงคิดว่าคงเห็นครบถ้วนอย่างเช่นโปรเจกต์นี้เหมือนเคยอะไรเงี้ยครับ
นั่นแสดงว่า ก็มีโอกาส เพราะว่าอย่างค่ายพี่บอสเนาะมาแล้วซีรีส์มาแล้วมีโอกาสที่จะเห็นน้องๆทั้งสี่คนมาคู่กันในซีรีส์เรื่องถัดๆไปยังไงไหมคะ
อืม คิดคิดว่าในอนาคตมีแน่นอนครับ มีแน่นอน
ใกล้ไหมคะ อันใกล้ไหมคะ
ไม่แน่ใจก็คงต้องบอกฝากลูกค้าทุกท่าน <laughs> แต่แต่คิดว่าเป็นความตั้งใจครับ เพราะว่าพอ feedback ดีทีมงานชื่นใจ ทุกคนก็อยากทำสิ่งดีๆต่อนะครับคิดว่าจะพยายามทำให้เร็วที่สุด
คิดแล้วใช่ไหมคะว่าใครคู่ใครเรื่องถัดๆไป
ตรงนี้แน่นอน
นี่นะ
เอ่อ รอดูไม่แน่ใจไม่แน่ใจรอดูรอดู
อ่าแล้วกันให้ทางพี่บอสฝากนะคะฝาก อี พี สุดท้าย fan meet แล้วก็อะไรต่อๆไปแล้วก็ของค่ายเลยค่ะ
ได้ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วก็จริงๆอยากขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนเลยนะครับเพราะว่าจริงๆด้วยความที่เป็นค่ายใหม่แล้วก็น้องนักแสดงหน้าใหม่ถ้าแบบถ้าไม่มีพี่ๆสื่อทุกคนที่คอยแบบกระจายข่าวหรือว่าคอยประชาสัมพันธ์น้องๆอ่ะ คิดว่า GELBOYS จะไม่มาถึงวันนี้แน่นอนคือแบบอย่างแรกเลยขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบให้เกียรติแล้วก็รู้สึกว่าให้โอกาสพวกผมทุกคนที่แบบได้เติบโตกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนจริงๆที่แบบเป็นแฟนคลับของของของเรื่องนี้จริงๆ ฉะนั้นก็ รอติดตามในโปรเจกต์ต่อๆไปคิดว่าในคำว่า GELBOYS ยังมีต่อไปแน่นอนแล้วก็แฟนมีตเดือนมิถุนายนครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคเอา